Zombie Apocalypse.
เทวดาตายกันหมด
เราเล่นเพลงกอนายนะ ไปดูเอา
ฉันก่อนเลย
เอ้า โอ้
โอ้โห กู้ภัยฮะไม่ใช่กูข้างทางที่ไหน
ช่างมัน
ทั้งเตะทั้งต่อยทั้งถีบไม่ยั้ง แล้วก็ไม่สนใจคนเจ็บที่รอบนรถใดๆทั้งสิ้นเลย คลิปนี้ถูกแชร์ในโลกออนไลน์ครับ เป็นอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิปอเต็กตึง มีเรื่องชกต่อยกันเอง เกิดการแย่งชิงตัวคนบาดเจ็บ หลังจากมีรถชนกันแถวแยกอโศกนะฮะสุดท้ายก็วางมวยชกต่อยกันแบบนี้ คนเจ็บก็นอนรอ รอคิดในใจว่าเมื่อไหร่จะถึงทีจะได้ไปโรงพยาบาลสุดท้าย
อืม
ตีกันเสร็จถึงพาไปส่งโรงพยาบาล เหตุการณ์เกิดสี่ทุ่มเมื่อคืนนี้นะฮะจนคนในโลกออนไลน์บอกว่าโอ้โหกู้ภัย ทำไมต้องมาแย่งกัน
แป๊บนึงผมขอไปเอาน้ำก่อน
ทีมข่าวของเราไปสอบถามจากนายคุณากรขาวทองอาสาสมัครกู้ภัยมูลนิธิปอเต็กตึงที่ถูกทำร้ายร่างกายในคลิปก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุตัวเขากับพวกซึ่งเป็นอาสาสมัครกู้ภัยเข้าไปช่วยเหลือปฐมพยาบาลผู้ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุรถชนกันซึ่งขณะนั้นเนี่ยเข็นคนเจ็บขึ้นไปอยู่บนรถเลยนะแล้วก็จะนำส่งโรงพยาบาล
โอเคมา
จู่ๆมีรถของพนักงานประจำมูลนิธิปอเต็กตึงอีกคันตามมาจอดทราบชื่อด้วยนะชื่อว่าหนึ่งรหัสกู้ภัยสี่ศูนย์แปด ลงมาจากรถพร้อมกับบอกว่าห้ามเอาคนเจ็บไป
อืม โอ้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 
ชกต่อยชุลมุนตามที่คลิปเลย
นี่รอเลย Shut up. Kill me, please, kill me, please, you up.
แล้วอันนี้ที่ประจำเขานะฮะ
ซึม
พนักงานประจำของมูลนิธิปอเต็กตึง ที่ผ่านมาคู่กรณีมักจะชอบมีปัญหากับอาสาสมัครหลายๆคนที่อยู่ในพื้นที่กระทบกระทั่งบาดหมางกันมาตลอด
อืม อืม อ้าว
เป็นลักษณะการด่าทอ
หืม
ไม่ถึงขั้นลงมือลงไม้ทำร้ายร่างกายแบบนี้
อืม
ส่วนตัวยืนยันบอกว่าไม่เคยมีเรื่องกับชายคนนี้มาก่อนไม่ทราบว่า